มาคุณผู้ชมเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับวิธีการควบคุมรถบัคหรือจูนให้เครื่องมันวิ่งเหมือนรถปกติ จริงๆมันก็ไม่เหมือนเท่าไหร่หรอกแค่คล้ายๆนะครับ พอจะวิ่งได้ โอเคคุณผู้ชม เดี๋ยวว่ากันด้วยเรื่องของรถบัคก่อนนะ ต้องขอบอกก่อนว่าเครื่องมันไม่ปกติอยู่แล้ว เวลาคุณผู้ชมเหยียบเนี่ยมันจะปี๊ดเลยคุณผู้ชม ไมล์มันจะพุ่งเลย คือมันจะแรงจนเราคุมรถไม่อยู่ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคันที่ แน่นอนนะครับว่าเป็นรถบัคดูจากสภาพแล้วมันก็ไม่ใช่รถปกติแน่นอน ทั้งสีทั้งสปอยเลอร์ ทั้งกันชน คือรวมแม่งอยู่ในคันนี้คันเดียวเลย ไม่รู้ว่าไอ้คนทำมันยัดเข้าไปได้ไงนะคุณผู้ชม แล้วเป็นรถ อี เค ด้วย ฟังเครื่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องบัคคุณผู้ชม เครื่องมันจะเร่งรอบแบบนี้เลย แต่แผ่นใหม่เนี่ยมันดีอย่างหนึ่งก็คือมันมีเบรกมือให้นะครับ คือถ้าเราเอาเบรกมือขึ้นเนี่ย รถมันก็จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ คุณผู้ชมก็จะสามารถขับไปได้ แล้วก็เบรกได้นะสำหรับรถบัค แต่มันก็ไม่สามารถควบคุมให้มันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ อันนี้ผมแค่กดเบาๆนะคุณผู้ชม แค่เหยียบคันเร่งเบาๆเท่านั้นนะครับ ก็เกือบจะหยุดไม่อยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าเราใส่เป็นเกียร์เดียวอย่างเงี้ย รับรองว่ารถคุณผู้ชมพุ่งแน่นอน อันนี้ก็คือเกียร์เดิมๆเลยนะ ยังไม่ได้จูนอะไรทั้งนั้น เห็นไหมครับ เวลาวิ่ง มันก็เบรกไม่ค่อยอยู่นะ แล้วล้อมันก็จะฟรีตลอด แบบนี้เลย รถมันจะพุ่งอ่ะ เอาง่ายๆ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ไม่ได้เห็นปะ มันจะดีฟ แล้วมันก็จะฟรีแบบเนี้ย เออ เล่นแล้วมันน่ารำคาญมากเลยนะ รถแรงจริง แต่ถ้าเกิดว่าควบคุมไม่ได้มันก็เท่านั้นนะครับ ซื้อมาก็แพง แล้วรถแม่งก็เท่อีกต่างหากนะครับ เพราะว่ารถ อี เค ตอนนี้มันมีการ remodel ใหม่นะ เวลาเราลงรถหรือว่าขึ้นรถแบบนี้มันก็จะเปิดประตู มันจะไม่วับเข้าไปเหมือนรถคันอื่น ทำให้สมจริงมากขึ้น แล้วมันเป็นรถคลาสสิกด้วยนะ ใครก็อยากจะครอบครอง คือผมมีมาตั้งแต่อุ้ยหลาย patch แล้วนะครับ คันนี้นานมากแล้ว ซื้อมาราคาถูกด้วยนะตอนนั้น ขายยังไม่ได้แพงขนาดนี้นะครับ คือได้มาแบบโคตรฟลุกอะ ดูดีบั๊กสี บั๊กล้อ บั๊กสปอยเลอร์อะไรครบเลย ก็พยายามหารถที่มันเครื่องแรงๆแบบนี้มาเล่นนะคุณผู้ชม รับรองว่าในเซิร์ฟไม่มีใครเอาชนะเราได้แน่นอน แต่เห็นปะ มันจะคุมยากนิดนึงนะ เวลาเราถอยหลังเนี่ย รถบั๊กมันจะควบคุมไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ส่วนการเร่งเครื่องอะไรอย่างนี้มันก็จะแรงตามสภาพ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือรถมันจะพังคุณผู้ชม มันก็วิ่งต่อไม่ได้ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ เซตเครื่องใหม่หรือว่า adjust เครื่องให้มันวิ่งได้เหมือนรถปกตินะครับ ก็บอกเลยว่า ไม่ยากเท่าไหร่นะคุณผู้ชม การทำเกียร์ของรถบัคมันก็จะเหมือนกันหมด สำหรับ อี เค คันนี้ก็ เป็นรถที่มีน้ำหนักนิดนึงนะครับ ผมจะเซตเกียร์ final ไว้ที่ประมาณ สาม แต่ถ้าคุณผู้ชมเล่นผมแนะนำให้เซตไว้สัก ห้า ก็ได้นะ ห้า หรือ หก มันจะเล่นง่าย แต่ สาม เนี่ยผมเซตไว้เพราะว่าผมชอบนะครับ ส่วนเกียร์หนึ่งก็เซตไว้ที่ ศูนย์ จุด ไม่เกิน ยี่สิบ คุณผู้ชม ถ้าถ้า ยี่สิบ ขึ้นไปมันจะแรง ส่วนเกียร์สองผมจะเซตให้มันเป็นศูนย์เลยนะครับ เอาไว้เบรก เกียร์สาม เกียร์สี่ แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะ ผมจะปรับเป็น หก ให้หมดเลยก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะครับ ส่วนเกียร์เจ็ดนี่เอาไว้นำโชคแล้วกัน คือจริงๆอ่ะมันเซตแค่เกียร์เดียวก็ได้นะ จริงๆแล้วเกมนี้เวลาเล่นอ่ะมันมีเจ็ดเกียร์นะคุณผู้ชม คุณผู้ชมสามารถเล่นแบบเกียร์ออโต้ให้มันปรับเองเนี่ย ให้มันเป็นเกียร์ D แบบเนี้ย ให้มันวิ่งเอง หรือว่าจะเป็น M แล้วค่อยๆเพิ่มเองก็ได้ทีละเกียร์นะครับ ส่วนมากนะ ถ้าคุณผู้ชมเล่นรถบัคพวกนี้ต้องเล่นเกียร์เดียวนะครับ ก็คือเราปรับเองแบบนี้ เราก็ปรับเกียร์มาที่เกียร์ M แล้วก็กดบวกขึ้นทีละเกียร์ อันนี้ผมเล่นเกียร์หนึ่งนะ มันก็จะวิ่งช้าๆแบบนี้ เหมือนรถทั่วไปนะครับ ไม่สะเดิดละ ตอนแรกที่เราไม่ได้จูนเกียร์ใช่ไหม รถมันจะแรงพุ่งพรวดเลย แต่พอเราจูนแล้วเนี่ย รถมันจะนิ่ง สามารถเบรกได้แบบนี้ ถ้าจะเบรกก็ใช้เกียร์สอง แล้วก็เหยียบเบรกช่วยนะครับ เอาเบรกมือขึ้นก็ได้ แต่ถ้าจะขับปกติก็ใช้เกียร์หนึ่งวิ่ง รถมันจะวิ่งช้าๆแบบนี้ แต่ถ้าคุณผู้ชมจะเร่งก็ใช้เกียร์สาม ถ้าเกียร์สามเลย แล้วก็ปรับเกียร์หนึ่ง เห็นไหม รถมันจะแรงแบบนี้นะครับ แล้วก็ความเร็วคงที่ มันก็ไม่คงที่นะคุณผู้ชม ค่อยๆเหยียบแล้วกัน คือเหยียบปุ๊บปรับให้มันช้า เหยียบปุ๊บปรับให้มันช้าแบบนี้ ถ้าเราเอาไปเล่นดันโลในเซิร์ฟนะครับ ก็ใช้เกียร์นี้ แต่ถ้าคุณผู้ชมเหยียบยาวๆเลยอ่ะ รถมันจะฟรีนะคุณผู้ชม มันไม่สามารถควบคุมได้นะครับ เพราะมันเร็วเกิน ถ้าจะเหยียบยาวๆเลยผมแนะนำให้ไปแข่ง หนึ่งส่วนสี่ไมล์นะครับ หรือด่าน สี่ร้อย เมตรอ่ะ มันสามารถเล่นได้นะครับ ก็คือเหยียบทีเดียวเข้าเส้นชัยเลยแบบนี้จะดี แต่ถ้าจะเอามาดันโลเล่นๆในเซิร์ฟก็เหยียบเป็นเกียร์สามแล้วก็สลับเป็นเกียร์หนึ่งมันจะช้า แต่ก็ถ้าเกิดว่าถอยหลังนะครับ มันไม่มีทางแก้นะคุณผู้ชม รถมันจะฟรีอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องไปซีเรียส ผมพยายามแนะนำแบบนี้แล้วกัน อย่าไปถอยหลังเยอะ เพราะว่าเวลาเราถอยหลังรถมันจะคุมไม่อยู่ ถ้าเกิดจะเลี้ยวอะไรแบบนี้ก็ให้กด reset แล้วกัน reset ให้รถมัน warp นะครับ เพราะถ้าถอยหลังปุ๊บมันจะคุมยาก เดี๋ยวผมจะลองเบรกดูนะ เร่งความเร็วยาวๆแล้วก็เบรก ถือว่าเร็วมากเลยนะครับ รถปกติทั่วไปมันวิ่งไม่เกินเจ็ดร้อยหรอกคุณผู้ชม แต่ถ้าเจอรถบัคแบบเนี้ยวิ่งแม่งเป็นพันอ่ะ <laughs> อ่ะเห็นไหม มันก็สามารถเบรกได้ชิวๆ คือเล่นง่ายเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าจูนสูตรนี้แล้ว ใช้ได้กับทุกคันนะคุณผู้ชม ไม่จำเป็นต้องใช้ อี เค ก็ได้นะครับ คันไหนที่เป็นบัคสามารถเอาสูตรนี้ไปจูนได้เลย เล่นได้ทุกคัน คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ไม่มีอะไรยากเลยนะคุณผู้ชม ไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย